ตั้งแต่คนในพรรคจนถึงกองเชียร์ พวกคุณเห็นประชาชนเป็นแค่คะแนน เห็นประชาชนเป็นแค่เบี้ยแลกอำนาจทางการเมือง ในเวลาที่ประชาชนตกทุกข์ได้ยากพรรคที่ชื่อพรรคประชาชนไม่เคยลงไปร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ว่าจะน้ำท่วมที่เชียงราย น้ำท่วมที่ไหนก็ตามรวมถึงที่หาดใหญ่ ข้าวสักกล่อง มีไหม ถ้อยคำปลอบโยน การลงไปร่วมทุกข์ร่วมสุขมีไหม แต่เวลาพรรคตัวเองถูกยุบ จากก้าวไกลมาเป็นพรรคประชาชนเปิดรับบริจาคกระหน่ำได้เงินมากมายมหาศาล เนี่ยครับ รับบริจาคเพื่อตัวเองได้แต่ไม่เคยคืนโอกาสความเห็นอกเห็นใจและการร่วมทุกข์ร่วมสุขให้แก่ประชาชนเลย